อยู่กันกับผมครูกอล์ฟนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำ TikTok กันนะต้องบอกว่านะครับหน้าที่หลักๆในการทำธุรกิจนะครับบนโลกออนไลน์ของเราเลยก็คือเริ่มต้นนะครับจากการโพสต์คลิปวิดีโอลงไปในช่อง TikTok นะครับก็ทำคอนเทนต์นะครับเนื้อหาแต่ละประเภทนะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันในบทต่อไปนะครับก็เรานะครับทำการลงคลิปนะลงคลิปไปในช่อง TikTok นะครับหลังจากลงคลิปไปในช่อง TikTok เราก็ทำการนะครับเมื่อมีคนมาคอมเมนต์สนใจสนใจสนใจหรือต้องการรับข้อมูลเราก็ทำการทัก ติดตามทักแล้วก็ส่งข้อมูลให้นะครับหรือพูดง่ายๆคือตอบแชทหลังจากตอบแชทเราส่งข้อมูลให้ดูจบนะครับเป็นข้อมูลของ Eden Wonderland นะเราก็ทำการติดตามและปิดการขายอันนี้คือกระบวนการนะครับโอเคทีนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเวลาเราทำคลิปเนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรบ้างเวลาทำคลิปเนี่ยข้อควรระวังเลยคือเราไม่ควรทำคลิปตามใจเราแต่เราต้องทำคลิปให้ตอบโจทย์ เอ ไอ โอเคไหมครับ เราต้องทำคลิปไปตอบโจทย์ เอ ไอ เอ ไอ คือศาสตร์ในการทำงานของคอมพิวเตอร์เอาง่ายว่าระบบของ TikTok เขามีการเซตไว้แล้วนะครับเขามีการเซตไว้แล้วว่าอ่า TikTok โปรแกรมเป็นยังไงรูปแบบแบบไหนเรามีหน้าที่ก็คือทำงานให้ตอบโจทย์ครับหน้านี้สำคัญมากเลยทุกคนนะ เทคนิคการทำคลิปให้ตอบโจทย์ เอ ไอ เอาง่ายๆคือเราต้องทำคลิปเนี่ยให้มันอยู่ในโหมดโหมดนี้ครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะที่เราต้องทำคลิปไปตอบโจทย์เขานะจริงๆก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับแต่สิ่งสำคัญทุกคนดูตรงนี้นะสิ่งสำคัญที่เราทำให้ตอบโจทย์ เอ ไอ ข้อที่หนึ่งคือเราต้องลงคลิปให้เป็นไปในเนื้อหาและหมวดหมู่เดียวกัน เราต้องเราต้องเข้ามาทำธุรกิจตอนนี้ครับเราต้องทำเนื้อหาคลิปในช่องเนี่ยให้มันอยู่ในประเภทเดียวกันยกตัวอย่างเรามารีวิวเรามาคุยชีวิตคุยธุรกิจให้ความรู้ต้องอยู่ในเวเดียวกันครับ ถ้าเกิดอันเนี้ยเราทำคลิปแบบสเปะสปะเช่นคลิปนี้ชิมกินอาหารคลิปนี้เราเที่ยวคลิปนี้เรากีฬาคลิปนี้เราให้ความรู้มันสเปะสปะครับถ้าเกิดว่าเรามีตัวตนเรามีชื่อเสียงอยู่แล้วอาจจะอาจจะโอเคแต่วันนี้ถ้าเราเป็นคนใหม่ในการทำถ้าเราอยากให้ช่อง TikTok ของเราเนี่ยดันให้เร็วที่สุดผมแนะนำว่าเราต้องทำคลิปให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน ถ้าเราอยากจะทำเนื้อหาอื่นๆคอนเทนต์ประเภทอื่นด้วยให้เราแยกช่องเลยครับช่องนี้เกี่ยวกับรีวิวเรื่องการกินการเที่ยวอ่ะช่องนี้เป็นทำธุรกิจให้แยกออกมาเลยครับเพราะมันจะได้เป็นประเภทสัดส่วนข้อที่สองคือลงคลิปต่อเนื่องทุกวัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบทำยากที่สุดนะครับสำหรับหลายๆคนนะ เพราะว่า TikTok กว่าที่เขาจะดันฟีดนะครับเราต้องมีความสม่ำเสมอครับ การลงคลิปทุกวันจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยเปิดค่านำส่งมันเป็นเขาเรียกว่าเราเนี่ยทำอยู่ตลอดทำอยู่ต่อเนื่องในแง่ของการสร้างตัวตนนะครับถ้าเราเนี่ย สร้างตัวตนอยู่ทุกวันเราเอาตัวเองโผล่โชว์อยู่ทุกวันคนเห็นเราทุกวันคนเห็นเราบ่อยๆเราเอาตัวเองเนี่ยออกมาอยู่ในแพลตฟอร์มบ่อยๆครับแน่นอนว่าคนก็จดจำเราได้คนก็เชื่อถือคนก็ไว้วางใจก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันเปิดง่ายและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเราเป็นมือใหม่ครับหลายคนเป็นมือใหม่เราจำเป็นจะต้องเอาตัวเองออกมาเล่นทุกวันลองทำทุกวันเพื่อจับจุดให้ได้ว่าตัวเรามันเหมาะกับ way ไหนครับเหมาะกับคอนเทนต์ประเภทอะไรเหมาะกับเหมาะกับแบบไหนแบบไหนที่มันทำแล้วมันถูกจุดเราต้องเอาตัวเองมาเล่นอยู่บ่อยๆฝึกฝนให้เกิดความชำนาญแล้วก็การทำ TikTok ทุกวันนะครับ ช่วงแรกเนี่ยทำช่องใหม่ๆแนะนำว่าเป็นไปได้ให้ลงคลิปวันละสามคลิปครับ วันละสามคลิปสามคลิปต่อวันนะ และก็ข้อที่สามคือไม่ทำผิดกฎชุมชน TikTok นะอันนี้สำคัญนะครับ กฎชุมชน TikTok มีอะไรบ้างครับยกตัวอย่างนะกฎ TikTok ชุมชนที่ผิดกันเลยคือไม่ชักชวนคนเนี่ยไปแพลตฟอร์มอื่น เช่นเรากำลังเล่น TikTok อยู่แล้วเราเผลอพูดว่า Facebook อ่ะไปติดตามใน Facebook นี้นะติดตาม ไลน์ นี้นะเราบอกชื่อเฟซหรือเรามีการชักชวนคนบอกว่าอ่าเราไปทำแพลตฟอร์มนี้กันนะอะไรประมาณนี้ครับทั้งไม่ว่าจะเป็นข้อความที่เราพลาดนะไม่ว่าจะเป็นการพูดเนื้อหาในคลิปอันนี้คือหลีกเลี่ยงนะครับให้ถ้าเป็น Facebook ให้พูดว่าบ้านสีฟ้าแอปสีฟ้าอะไรประมาณนี้แทนนะครับ ข้อที่สองคือไม่โพสต์ภาพโป๊เปลือยนะไม่ว่าจะเป็นภาพโป๊เปลือยการพนันล่อแหลมความรุนแรงนะการทารุณความรุนแรงขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรประมาณนี้ครับมันจะมีการจับนะเป็นกฎชุมชนนะครับข้อที่สามสำคัญเลยไม่ดูดคลิปจากช่องอื่นมาลง ไม่ดูดคลิปนะครับคลิปไหนที่ผ่านการลงแล้วไม่เอามาลงซ้ำนะครับเพราะมันจะโดนลดค่าการมองเห็นอย่างรุนแรงถ้าสมมุติเรามีคลิปคลิปแบบเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตเราต้องการเอามาลงอีกเราพยายาม แทรกด้วยคลิปอื่นคั่นด้วยสมมติคลิปคลิปนี้มันเป็นช็อตสั้นๆที่มันเคยเอาไปลงในช่องอื่นแล้วถ้าเราต้องการเอาคลิปคลิปนี้มันสำคัญจะมาลงในช่องเราอีกเราต้องเอามารวมกับคลิปอื่นแล้วก็สับสลับหน้าสลับหลัง แล้วก็โพสต์ใหม่นะครับแต่ถ้าก๊อปปี้ทั้งดุ้นไม่แนะนำนะ และก็ระยะห่างของการลงคลิปควรห่างกันมากกว่าสองชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะว่าในระยะเวลาสองชั่วโมงที่เราเพิ่งลงคลิป TikTok จะทำการประมวลนะนะครับโอเคข้อที่ห้าไม่ไลฟ์สดขณะขับรถนะครับเพราะ TikTok อาจจะมองว่ามันเป็นอันตรายไม่แจ้งเบอร์โทร ไลน์ Facebook นะเบอร์มือถือ ไอ ดี ไลน์ ชื่อ Facebook อะไรต่างๆพาดข้อความไปลงบนคลิปให้หลีกเลี่ยงและไม่ควรพูดในคลิปนะครับ นะให้เราศึกษาในเรื่องของกฎ ชุมชน TikTok กันด้วยนะครับนะและก็หน้านี้สำคัญสุดๆเลยนะสำคัญมาก ปังไม่ปังอยู่ที่หน้านี้เลยครับไวรัลไม่ไวรัลอยู่ที่หน้านี้เลยนะการทำคลิปให้ติดไวรัลหลักการมีสามอย่างหลักๆหนึ่งต้องทำคลิปให้คนดูจบครับ คนดูจบ ณเวลานี้อัปเดตล่าสุดนะครับ TikTok ดันคลิปที่เกินหนึ่งนาทีแล้วนะ TikTok ดันคลิปเกินหนึ่งนาทีแต่เราต้องทำให้คนดูจบเพราะถ้าคนไม่ดูจบ TikTok ไม่นำส่งนะครับสองคนต้องดูซ้ำดูจบดูซ้ำดูจบดูซ้ำมันจะเด้งโชว์หน้าฟีดเพื่อนของเราหรือไม่ใช่เพื่อนของเราครับหน้าฟีดคนอื่นที่เล่น TikTok แล้วก็ที่สามคือต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคลิปเราปฏิสัมพันธ์อะไรบ้างเช่นดูแล้วกดติดตามดูแล้วกดใจดูแล้วคอมเมนต์อ่าดูแล้วกดแชร์หรือดูแล้วกดบันทึกถ้ามันมีกระบวนการดูจบดูซ้ำมีปฏิสัมพันธ์ปังแน่นอนครับ เพราะทุกการทำคลิปเราต้องคำนึงถึงหน้านี้เป็นหลักอันนี้คือโคตรสำคัญเลยทำไมหลายๆคนทำคลิปแนะนำตัวทำคลิปเพิ่มผู้ติดตามแล้วปังครับเพราะอยู่ในสูตรสูตรนี้ครับมันเลยติดมี มีนักธุรกิจตัวแทนหลายคนที่มาเรียนนะครับในคอร์ส TikTok Make Money บางคนทำคลิปแรกแล้วก็ สองแสน กว่าวิวเลยหลักแสนวิวหลักหลายหมื่นวิวเลยเพราะเป็นไปตามสูตรครับดูจบดูซ้ำปฏิสัมพันธ์นะเพราะเนี่ยเราเข้ามาใหม่ๆใน TikTok เราจะต้องสร้างตัวตนก่อนครับ ให้คนรู้จักเราก่อนนะสร้างตัวตนให้คนรู้จักยังไงได้บ้างลงคลิปครับลงคลิปนี่แหละที่ผมบอกว่าลงคลิปทุกวันอย่างน้อยวันละสามคลิปเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองคนเขาก็จะเริ่มรู้จักเรานะรู้จักปริมาณมากก็จะทำให้คนติดตามในปริมาณมาก พอคนติดตามปริมาณมากก็จะทำให้เกิด เอฟ ซี เกิดคนชอบเขาเห็นเรานะเห็นเราบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะเติบโตจากคลิปคลิปไหนเหมือนกับเรากินข้าวเราไม่รู้ว่าเราจะเติบโตจากข้าวเม็ดไหนเราทำคลิปก็เช่นกันครับเราไม่รู้ว่าเราจะปังกับคลิปไหนแต่ปริมาณเนี่ยมันจะทำให้เกิดคุณภาพเราลงไปก่อนครับคนรู้จักคนก็จะเริ่มติดตามเราพอติดตามเยอะขึ้นก็จะมี เอฟ ซี จะมีคนคล้ายๆเราจะมีคนชอบเนื้อหาแบบเราติดตามเรารอคลิปเราหลังจาก เอฟ ซี มันจะเปลี่ยนมาเป็น ซี เอฟ เพราะฉะนั้นกระบวนการคือก่อนที่เราจะให้เขา ซี เอฟ ซื้อของกับเราหรือก่อนที่เราจะให้เขาเนี่ยมาทำธุรกิจร่วมกับเราคนที่จะโอนตังมาร่วมธุรกิจกับเรามาร่วมงานกับเราเขาต้องเชื่อถือเราเขาต้องไว้ใจเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำกระบวนการนี้ให้เกิดคือเราต้องทำให้เขาเนี่ยรู้จักนะรู้จักเยอะๆถ้ารู้จักเยอะก็ติดตามเยอะ เอฟ ซี ก็จะเยอะ ซี เอฟ ก็จะเยอะรายได้เราก็จะเยอะครับ ดังเท่ากับรวย ดังเท่ากับรวยครับทุกคนจำคำนี้ไว้ดีนะครับสำหรับธุรกิจบนโลกออนไลน์นะโอเคนะทีนี้การทำคลิปที่ดีเราจะต้องมี character ครับ เราต้องมีความแตกต่าง เราต้องมี character เราต้องมีความโดดเด่นครับทุกคนสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จเราจะจำเขาได้แต่งตัวแบบนี้พูดแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ character แบบนี้ พิมรี่พายก็มี character บังฮาซันอาหารทะเลก็มี character หลายหลายคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะพี่จุลีนะครับ หมวดฟิลขนอมมี character หมดเลยเพราะเนี่ยเราต้องมี character และเป็นที่จดจำนะครับ เราลองเช็คช่อง TikTok ของเราดูว่าตอนนี้ช่องที่เราใช้อยู่นะครับเราทำคลิปเยอะหรือเปล่าเวทิศทางไปในทิศทางไหนถ้าช่องของเราเนี่ยคิดว่าเราจะ run ช่องนี้ต่อให้ run เลยครับ แต่ถ้าเรามองว่าช่องช่องนี้เราอยากจะมีการปรับอะไรต่างๆหรือเรารู้สึกว่าโอ้มันไปไกลแล้วมันสเปะสปะไปหมดเปิดช่องใหม่เพื่อทำธุรกิจได้เลยครับ การเปิดช่องใหม่คำนึงถึงอะไรบ้าง อย่างแรกคำนึงถึงชื่อช่องครับชื่อช่อง TikTok ให้ตั้งเป็นชื่อช่องที่เข้าถึงง่ายรู้แล้วดูดูแล้วคุ้นเคยดูแล้วสนิทดูแล้วอาจจะนำหน้าด้วยคำว่าพี่นำหน้าด้วยคำว่าน้องนำหน้าด้วยคำว่าแม่นำหน้าด้วยคำว่าพ่อคำว่าลุงอ่ะเราเป็นผมเป็นครูนำหน้าด้วยครูกอล์ฟ พยายามตั้งชื่อให้เข้าถึงง่ายนะอาจจะเป็นชื่อเล่นก็ได้ครับชื่อเล่นชื่อจริงบน TikTok เป็นชื่อที่เข้าถึงง่ายถ้าไม่ได้เป็นโค้ชถ้าเป็นมือใหม่พยายามอย่าตั้งชื่อนำหน้าว่าคำว่าโค้ชเพราะคนจะกลัว กลัวถูกขายคอร์สเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อช่องตั้งให้น่าสนใจเป็นชื่อเล่นเราจริงๆนะเป็นชื่อเล่นเราจริงๆหรือเป็นชื่อจริงเราจริงๆจะน่าเชื่อถือนะครับสองคือภาพโปรไฟล์สำคัญมาก ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความฉลาด รูปโปรไฟล์จะมีเขาเรียกว่า มันเขาเรียกมันจะส่งผลถึงรายได้ของเรา มีผลต่อผลลัพธ์มีผลต่อยอดโอนมีผลต่อรายได้ถ้าใครตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจนะครับวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะสร้างรายได้รูปภาพโปรไฟล์ต้องดูน่าเชื่อถือครับการแต่งตัว look business ผู้ชายอาจจะใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ต แต่งเซ็ตผมนิดนึงครับแต่งตัวดูดีแล้วถ่ายรูปอย่างน้อยครึ่งตัว รูปครึ่งตัวครับดูดีดูชัดไม่ควรเป็นรูปเซลฟี่ เพราะมีผลต่อ ยอดโอนครับคนเขาจะตัดสินเราจากรูปที่เขาเห็นครับผู้หญิงอาจจะแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูดีครับถ่ายรูปใหม่ครับ พื้นหลัง clean clean clear clear ไม่รกไม่รุงรังโอเคไหมครับแล้วถ่ายรูปใหม่จะได้ดู professional ดูแล้วโอ้โหคนนี้มืออาชีพคนนี้นักธุรกิจคนดูจากไหนดูจากรูปครับ สามแก้ไขประวัติ เราเข้าไปที่ TikTok เข้าไปที่โปรไฟล์ แล้วก็ตรงกลางมันจะคำว่าแก้ไขประวัติแก้ไขโปรไฟล์ใช่ไหมครับคลิกไปที่แก้ไขโปรไฟล์หลังจากนั้นเข้าไปที่คำว่าแก้ไขประวัติ พอแก้ไขประวัติให้เราพิมพ์ พิมพ์ชื่อเรานะเราเป็นใครเราทำอาชีพอะไรเราอยู่ที่ไหน ช่องทางการติดต่อของเราอะไรยังไงใส่เข้าไปในตรงนี้ครับเพื่อเขาจะได้เข้ามาดูเข้ามาติดตามโอเคไหมครับแล้วก็ที่สี่คือแฮชแท็ก เวลาเราโพสต์คลิปเนี่ยเราควรมีแฮชแท็กอะไรบ้างครับ หนึ่งแฮชแท็กชื่อเราแฮชแท็กประจำตัวชื่อเราผมแฮชแท็กทุกครั้งครูกอล์ฟครูกอล์ฟรีวิวอ่ะแฮชแท็กชื่อเรา และก็แฮชแท็กที่นำส่งนะเวลาคนค้นหาสมมุติว่าเราทำธุรกิจออนไลน์ เราทำบน TikTok เราจะแฮชแท็กสอนสร้างรายได้บน TikTok สร้างรายได้จาก TikTok เอเดนวันเดอร์แลนด์ อะไรแบบนี้ครับแฮชแท็กที่คนเนี่ยเขาค้นหาสมมติคนหนึ่งคนเนี่ยเขาอยากจะสร้างรายได้บน TikTok เขาก็จะมาพิมพ์ว่าสร้างรายได้จาก TikTok พอเขา search ค้นหาในช่องใน TikTok ปั๊บเขากดคลิก แฮชแท็กเราเนี่ยครับมันจะเด้งให้ไอ้เขาขึ้นมาโชว์เพราะว่าเขาค้นหาเพราะฉะนั้นเราใส่แฮชแท็กที่เวลาคนค้นหาในเรื่องที่เรากำลังทำเนี่ย นะเราพยายามใส่แฮชแท็กนั้นนะครับทุกคน โอเคนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานเติบโตเฮงปังกับการเปิดช่องใหม่แล้วเจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ